ສະບາຍດີ LT Vision ไทยเปิดโครงการนำร่องวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ รัฐบาลไทยและโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ รวมตัวเปิดโครงการนำร่องรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างในไทย ซึ่งจะใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่บริจาคโดยเทลจีซึ่งเป็นบริษัทของจีนจำนวน 50 คัน ภายใต้การวิจัยและศึกษากรณีตัวอย่างร่วมกัน ศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติหรือ NTEC และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ลงนามบันทึกข้อตกลงกับเทลจีเพื่อส่งเสริมการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในไทย โดยคุณสุมิตรา จรสโรจน์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ขอบคุณการสนับสนุนของเทลจีในโครงการยานยนต์ไฟฟ้าของสหประชาชาติ และการปรับเปลี่ยนจากยานยนต์เชื้อเพลิงทั่วไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าของไทย เทลจีเป็นหุ้นส่วนโครงการยานยนต์ไฟฟ้าข้างต้นตั้งแต่ปี 2018 โดยมีแผนนำร่องการใช้งานใน 6 ประเทศ ได้แก่ เอธิโอเปีย เคนยา ยูกันดา ฟิลิปปินส์ ไทย และเวียดนาม เพื่อบูรณาการยานยนต์ไฟฟ้า 2-3 ล้อ เข้าสู่ระบบคมนาคมขนส่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ท่านมัชทัก เมมอน ผู้ประสานงานระดับภูมิภาคด้านประสิทธิภาพทรัพยากรของสำนักงานโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก คาดการณ์ครับ ว่าประเทศไทยจะปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานสำหรับการคมนาคมขนส่งในเมืองอย่างมาก ด้วยความพยายามของภาครัฐและเอกชน ท่านหลี่เหยา ประธานเทลจี กล่าวครับว่าบริษัทจะจัดตั้งศูนย์เทคนิคและฐานการผลิตในไทย เพื่อยกระดับการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และช่วยให้ภูมิภาคนี้บรรลุเป้าหมายการจราจรบนท้องถนนที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี